ครับไปดูบรรยากาศการซื้อขายเสื้อลายดอกไม้เสื้อผ้าพื้นเมืองต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่คึกคักทีเดียวครับแม้ว่ายอดขายจะน้อยกว่าปีที่ผ่านมา บรรยากาศการซื้อขายเสื้อผ้ารับเทศกาลสงกรานต์ย่านตอกเล่าโจที่ตลาดวโรรสมีประชาชนชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงมาจับจ่ายซื้อเสื้อเพื่อใส่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์และเพื่อรับลมร้อนกันอย่างคึกคักอย่างร้านนี้นะครับร้านผ้าขายผ้ามัดย้อมครับและเสื้อลายดอกรับสงกรานต์เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทไปจนถึงหลักร้อยมีทั้งแบบขายปลีกและขายส่งครับแม่ค้าบอกว่าขายดีลูกค้าก็เลือกซื้อกันคนละตัวสองตัวครับบางคนซื้อไปเผื่อสมาชิกในครอบครัวสิบตัวขึ้นไปก็ได้ราคาส่งครับ
ส่วนที่ร้านป้าแต๋วผ้าพื้นเมืองถนนตรอกเล่าโจ้ค่ะ ก็มีประชาชนทยอยมาซื้อเสื้อพื้นเมืองกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ป้าแต๋วบอกว่าช่วงตั้งแต่วันที่ แปด ที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันที่ สิบเนี่ยค่ะ มีลูกค้ามาซื้อชุดพื้นเมืองกันอย่างคึกคัก ส่วนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานอาจจะมาหลังเลิกงานได้ค่ะ ซึ่งร้านจะเปิดขายไปจนถึงพรุ่งนี้ สินค้าที่ขายดีที่สุดนั่นก็คือชุดพื้นเมืองทั้งผ้าฝ้าย ผ้ามะฮ่อมและผ้าลายดอกที่นำมาตัดรูปแบบเสื้อพื้นเมืองค่ะ ปีนี้คนซื้อน้อยกว่าปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะน้ำท่วมทำให้ประชาชนจับจ่ายน้อยลง สินค้าในร้านช่วงนี้ก็เป็นการขายแบบลดราคาค่ะ มีผ้าที่ถูกน้ำท่วมมาขายราคาพิเศษด้วย
ส่วนบรรยากาศการซื้อขายปืนฉีดน้ำที่ร้านสุขเกษมในตลาดนวรัตน์นะครับซึ่งเป็นร้านขายปืนฉีดน้ำถังน้ำสระเล่นน้ำทั้งราคาปลีกและส่งครับบอกว่าขายดีแต่อาจจะน้อยกว่าปีที่แล้วครับโดยสินค้าที่ขายดีได้แก่ปืนฉีดน้ำรุ่นกลางและรุ่นเล็กนะครับแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทถ้าเป็นรุ่นจิ๋วก็จะราคาแผงละห้าสิบบาทครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของผู้ประกอบการกันครับ
ปีนี้ขายดีนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วนี่ค่อนข้างจะเงียบกว่าแล้วก็ซอฟต์กว่าปีที่แล้วเยอะอยู่ค่ะ ขายขายปลีกด้วยขายส่งด้วยค่ะ ราคานี่อย่างถ้าเป็นปืนแผงนี่ก็เริ่มต้นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทขึ้นไป แต่ถ้าเป็นปืนจิ๋วอันเล็กๆนี่ก็ห้าสิบบาทขึ้นไปค่ะ ราคาตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไป
แต่ปืนฉีด
มีหลัก